มาชมโหระพาต้นเล็กๆครับ ไม่ต้องปลูกครับขึ้นเต็มไปหมด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้นใหญ่ ที่ อายุ2 ปี ก็ยังอยู่ได้ครับ และดอกที่แก่ๆนี่ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งหมดไม่ตัดยอด เขาก็จะร่วงหล่น ทำให้ ขึ้นมาเต็มไปหมด เป็นร้อยๆต้น โดยอาศัยหญ้า ที่ปกคลุมนี้ เป็นตัวกำบัง แดด ทำให้มีความชื้น ถ้าแดด จัดๆไม่มีหญ้าปกคลุม ต้นพืชผัก ก็จะไม่เกิดครับ เพราะว่าความชื้นจะไม่มี เขาก็หล่นอยู่แถวโคนต้น เราก็แยกไปปลูกได้ครับนี่ครับโหระพา ต้นเล็กๆกำลังปลูกครับช่วงนี้ หน้าฝนแล้ว ฝนตกดี ต่างจากช่วงก่อนๆไม่มีฝน ต้นเล็กต้นน้อยขึ้นเต็มไปหมดต้นใหญ่ก็ไปปลูกได้ อันนี้ต้นใหญ่ไปแล้วครับ พืชผักบางทีไม่ต้องเพาะครับถ้าปลูก ไว้1 ปีทำสวน1 ปีขึ้นไป จะสบายครับ เพราะว่าไม่ต้องหาเมล็ดพันธุ์ เขา ขึ้นมาให้ได้ปลูกโดยธรรมชาติ มากมาย นี่แค่ต้นเดียวนะครับ เขาก็หล่นลงมา ออกเป็นต้นเล็กต้นน้อยเต็มไปหมดนั่นนี่ก็ใช่นะครับ แทรกอยู่ใต้หญ้า โหระพาทั้งนั้นเลย หลายร้อยต้นอยู่ครับ อันนี้ถางหญ้าไว้ก็คงจะ ถางต้นเข้าไปด้วยเพราะว่ารกเกิน นี่ครับขึ้นมา เต็มไปหมด ในหญ้า มีทุกที่รอบๆโคนต้น เพราะว่าต้นใหญ่เขา ดอกเขาแก่เขาก็ร่วงหล่น เราก็จะย้ายมาปลูก นี่ครับ เอามาปลูกง่ายๆ อีกไม่นานเขาก็จะเจริญเติบโตเองเพราะว่าโหระพา เป็นพืชที่ขึ้นง่าย แม้แต่กิ่ง ที่ซื้อมาจากตลาด เอามาแช่น้ำ ให้รากออกสักหน่อยตามข้อ แล้วก็เอานำมาปลูก ก็ขึ้นได้ไม่ยาก แต่นี่เป็นต้นเขาก็จะไม่สะดุดครับเราย้ายมาปลูก เพียงแค่สักเดือน ครึ่ง2 เดือนก็ โตเป็นพุ่มใหญ่ ถ้าดินร่วนๆ ปรุงอาหาร โดยอินทรีย์วัตถุต่างๆปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ก็จะมีธาตุอาหารดี โหระพาก็จะขึ้นง่าย และงามไว ก็ลองปลูกไว้ครับ โหระพาที่ขึ้นมาเอง เป็นร้อยเป็นพันต้นปลูกครั้งเดียว เมล็ดก็จะหล่นมาด้วยธรรมชาติขึ้นเองให้เรา ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ หรือต้นมาปลูกอีก ในปีต่อๆไป ก็จะมี ให้เก็บกินตลอด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ การนำโหระพาจาก ต้นที่ขึ้นมาเอง มาย้ายมาปลูกเพื่อให้เขาเจริญเติบโตโดย ถ้าต้น เบียดกันเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันก็จะ ไม่แตกกิ่งสาขา เมื่อเราย้ายมาปลูกต้นหนึ่งก็จะ แตกพุ่มใหญ่ ก็ขอบคุณครับสำหรับ การรับชม สวัสดีครับ